ตรงนี้ราคาเล่มเท่าไหร่อาจารย์เจ
เอ่อผมจำไม่ได้ว่าของราคาในอังกฤษมันเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อเช้าไปดูในคิโนะคุนิยะซึ่งเป็นร้านหนังสือที่ที่กรุงเทพครับ ถ้าซื้อ ซื้อแบบไปซื้อที่หน้าร้านนะครับ หกพันสองร้อย กว่าบาท
หกพันสองร้อย บาท
แต่ว่าถ้าสั่งออนไลน์ได้รับส่วนลดครับ ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย
ห้าพันเจ็ดร้อย สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับพาทุกท่านมาที่ร้านกาแฟอินทนินนะครับสาขามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับเป็นร้านกาแฟเปิดใหม่นั่นเองนะครับบรรยากาศดีมากเลยทีเดียวแล้วก็มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจหลากหลายนะครับแต่ว่ามาที่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่พามาสัมผัสร้านกาแฟครับแต่จะพามาสัมผัสพูดคุยกับ อีกหนึ่งบุคคลนะครับเรียกได้ว่ามาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของ หนังสือนะครับนี่คือ Space and Time in Thai Lao Relation นะครับซึ่งก็เป็นหนังสือ เปิดตัวใหม่นะครับของดร.Thanachate Wisaijorn หรือว่าดร.เจครับสวัสดีครับดร.เจ
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วตั้งใจจะมา มารีวิวร้านกาแฟนะ
กินกาแฟ มารีวิวร้านกาแฟ
<laughs> แต่พอดีเห็นอาจารย์เจ
แถมหนังสือ
อ่าก็เลยที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งขออนุญาตมาสัมภาษณ์พูดคุยกันแล้วกันนะครับ ดร.เจครับ นี่คือหนังสือที่เรียกได้ว่า เป็นผลงานของเรานะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ พื้นที่และเวลาในความสัมพันธ์ไทยลาวนะครับ ของอาจารย์เจ ตำราเล่มนี้ผลงานโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับโดยตรงครับ ก็เหมือนกับที่ คือก็ต้องย้อนแบบความเดิม episode ที่แล้วครับก็ได้พูดถึงความเป็นมาของหนังสือเล่มนี้
อืม
แต่ว่าตอนนั้น ตอนนั้นยังขายอยู่ออนไลน์
อืม
มันต้องกดมันยังไม่เห็น อันนี้มันมี เป็นเล่มรูปเล่มมาให้
ตอนนี้มามาถึงไทยนานแค่ไหนแล้ว
มาถึงละ ถึงไทยนานประมาณสามเดือนแล้ว
สามเดือนแต่มาถึงอาจารย์เจนี่เมื่อไหร่
หกนี่ มาถึงผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ครับ เหมือนกับว่าเขาเปลี่ยนจริงๆนะคนเขียนจะได้สัมมนาคุณได้ฟรีหกเล่ม
ได้ฟรีหกเล่ม
แต่ว่าบก.เขาเปลี่ยนคนเก่าเขาลาออก มันก็เลยค้าง ผมก็เพิ่งได้บก.คนใหม่มาก็มารับงานต่อ ก็พอดีมันปิดเทอมซัมเมอร์ด้วยของฝรั่ง
อืม
ก็เพิ่งได้มาเนี่ยแหละครับสดๆหกเล่ม
ได้มากี่เล่ม หกเล่ม
ครับ
ตรงนี้ราคาเล่มเท่าไหร่อาจารย์เจ
เอ่อผมจำไม่ได้ว่าของราคาในอังกฤษมันเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อเช้าไปดูในคิโนะคุนิยะซึ่งเป็นร้านหนังสือที่ที่กรุงเทพครับ ถ้าซื้อ ซื้อแบบไปซื้อที่หน้าร้านนะครับ หกพันสองร้อย กว่าบาท
หกพันสองร้อย บาท
แต่ว่าถ้าสั่งออนไลน์ได้รับส่วนลดครับ ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย
ห้าพันเจ็ด
ก็สั่งออนไลน์กันครับ ถ้าอยากจะซื้อครับ
หนังสืออะไร ผมอยากรู้จังเลยทำไมราคาแพงจริงๆราคานี้ใครเป็นผู้กำหนดอาจารย์เจ
สำนักพิมพ์เป็นคนกำหนด แต่ว่ามันก็มาตรฐานอยู่แล้วนะฮะหมายถึงว่าถ้าปรับตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ตัวนี้ครับ
อ๋อนี่
Routledge ใช่
ยังไงนะนี่คือสำนักพิมพ์อะไรครับอาจารย์เจ
Routledge ครับ มันก็ประมาณนี้
คือคือถ้าพูดถึงที่อันนี้คือพิมพ์ที่ไหนนะสหราชอาณาจักร
สหราชอาณาจักรครับ
หนังสือนี้ก็คือเป็นมาตรฐานของเขาเลยถ้าหากว่าได้พิมพ์ในสำนักพิมพ์นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้อาจารย์เจเคยเคยพิมพ์ในสำนักพิมพ์นี้กี่ครั้งแล้ว
ครั้งแรก เล่มก่อนพิมพ์กับ Palgrave ก็เกรดเดียวกัน
อืมราคาก็ประมาณนี้เลย
ประมาณเดียวกันนะครับ
โอ้ แล้ว เนี่ยความหนานี่ประมาณกี่หน้าอาจารย์เจ
อ๋อหยิบมาดูสิ
เดี๋ยวขอดูสิ นี่โอ้ภาษาอังกฤษทั้งเล่มเลย
ใช่
ก็คือสากลเลย
ก็ประมาณหนึ่งร้อยกว่าหน้า
เป็น นี่ร้อยกว่าหน้า แล้วแล้วอาจารย์เจได้ได้ อ่า
ร้อยสี่สิบเอ็ด
โอ้ร้อยสี่สิบเอ็ดหน้า โอ้โห นี่คือราคาแพงไหมอาจารย์เจ ถ้าพูดถึงที่
มาตรฐานทั่วไปก็มีแพงกว่านี้ <laughs> อันนี้ผมนี่ธรรมดาครับ
อืม โอ้โห สุดยอดมาก
ก็มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมในมหาวิทยาลัยต่างประเทศเนี่ยเขามักจะซื้อหนังสือดีๆไว้ในห้องสมุด
อืม
เพราะว่ามันช่วยเหลือนักศึกษาเวลาอยากยืมแล้วระบบการยืมห้องสมุดออนไลน์ของเขาเนี่ย
อืม
มันยืมทั่วกันได้ เพราะหนังสือมันแพงอะครับก็ห้องสมุดก็จะมี
อืม
ครับ
โอ้ เอ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปถึงเนื้อหาในหนังสือว่า ว่า มันเอ่อโดดเด่นเลยนะน่าสนใจยังไง
กินกาแฟก่อนครับ
กาแฟตัวนี้กาแฟ
กาแฟครับผมผมจิบคือผม
ทำไมต้อง ทำไมต้องสองแก้ว
ผมติดกาแฟ
ติดมากจนสั่งสองแก้วเลยเหรอครับ
กินวันละสามแก้ว
ฮะ
สี่แก้วครับ
แล้วต้องสั่งพร้อมกันเลยเหรอครับนี่
ไม่อันนี้มันเป็นโปรโมชั่นร้านเปิดใหม่เปิดวันแรกใช่ไหมพี่เพลิน
เปิดเปิดมัน
ก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไง ใครมาวันนี้ก็ได้ครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง จริงๆผมสั่งไม่ได้สั่งนะรู้สึกว่าพนักงานสั่งผิด ไม่เป็นไรครับผมกินหมดแล้ว
ไม่ไม่ไม่เขาแถม
ผมเน้นกาแฟแถมเหรอ
อาจารย์สั่งตัวไหน
สั่งอเมริกาโน่
เขาแถมเอสเปรสโซ่
อ๋อซื้ออเมริกาโน่แถมเอสเปรสโซ่
ทุกรายการแถมเอสเปรสโซ่วันนี้วันแรก
จริงเหรอ
เออโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่ง
โอเค โอเคครับ
ยังไงเขาบังคับกิน
อืม
ไม่งั้นก็ต้องให้ใครก็ได้
ไม่เป็นไรผมกินเองผม
<laughs>
ชอบกาแฟครับ
เออดีไหมมีร้านกาแฟเปิดใหม่ใกล้ใกล้คณะเรา
ดีครับมีทางเลือกนะไม่งั้นก็ไปอยู่ร้านเก่าๆครับอยากลองอันใหม่ๆบ้าง
อืม
ครับ
เดี๋ยวขอดูขอดูตำราเราหน่อยนะครับหนังสือเล่มนี้
ครับ มันก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์
เป็นเนื้อหายังไงอาจารย์เจได้ได้ข้อมูลนำเสนอใน
เอ่อจริงๆเนี่ยมันเป็นเหมือนกับผมคุยกับบออของเราเลยเขาบอกว่าเขามีแผนการนี่ครับตรงนี้ เอ่อ
อืม
ความ ทำจะทำหนังสือชุดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ของผมเนี่ยก็ไปจะขายพร้อมกันอันนี้เป็นรุ่นที่ขายพร้อมกันมันก็จะมีอันนี้ขายของอินเดีย
อ่า
ในทะเลจีนใต้นะครับก็เป็นนักวิชาการอินเดียนะครับคุณตรีทิพย์เนี่ยครับชักกบาตี้นะครับ
อืม
แล้วก็คุณโมฮอร์ชักกบาตี้นะครับอันนี้อันนี้เป็นเล่มแรกของอินเดียเซตที่สองเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของฟิลิปปินส์นะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นหนังสือมันเป็นมันเป็น
อืม
edit เป็นเป็น book chapter นะครับแล้วผมก็เป็น
อืม
เป็นเหมือนอีกหนึ่งชุดที่เขาขายพร้อมกัน
ครับ
คือสำหรับว่าอันนี้เหมือนเขาเป็นโปรโมทเป็นการตลาดว่าใครสนใจเรื่องการเมือง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็
ครับ
ก็ ซื้อได้มันก็จะมาด้วยกัน อย่างของอินเดียเองก็ไม่ได้เป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพียงแต่ว่า นโยบายของอินเดียต่อทะเลจีนใต้ ซึ่งทะเลจีนใต้ก็อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อืม แล้วยังไงเนื้อหานี้ได้มายังไงบ้างเนี่ยเป็นการรวบรวมเนื้อหายังไง
โอ้วิทยานิพนธ์ตำรับตำราความสัมพันธ์ไทยลาวตั้งแต่อดีตตั้งแต่ลาว
ในช่วงของ เออ
เป็นราชอาณาจักรลาวจนถึงประมาณปี สองพันสิบห้า สิบหก นะครับ
อาจารย์เจนี้ลงพื้นที่เองเลย
อันนี้ไม่ต้องลงพื้นที่
อะ
อันนี้เป็นเอกสาร ววิจารณ์เชิงเอกสาร เล่มก่อนลงพื้นที่
อ๋อ
เล่มนี้
อ่ะ
เล่มนี้เหมือนกับว่าคนเป็นเป็นทฤษฎีนะครับ เน้นทฤษฎี ไอ อาร์ เป็นหลัก International Relations ก็คือวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อืม ครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งผู้ที่อ่านนี้ ก็จะได้ข้อมูลที่หลากหลายเลยใช่ไหม
เป็นเชิงทฤษฎี
อ่า
ครับ
เขียนมากี่เล่มแล้วครับอาจารย์เจ
ภาษาอังกฤษเหรอฮะ
ใช่ใช่
ของคนเดียวเล่มที่นี้เล่มที่สองครับ
โอ้เล่มที่สอง
ครับ แต่ว่าถ้าหนังสือแปลก็มีเยอะอยู่
ครับ
ครับ แต่ถ้าเขียนเองอันนี้เป็นเล่มที่สอง ถ้าเป็นภาษาไทยก็หลายเล่มแล้วครับ
โอ้
แต่ว่าเป็นกวีนิพนธ์ไม่ใช่เป็นทางรัฐศาสตร์
อืม ครับ นี่คือตำรานะครับเล่มละ หกพันสองร้อย บาทนะครับ โอ้โห ให้ใครไปบ้างแล้ว
โอ้ให้อาจารย์ในหลายท่านที่รักและเคารพนะครับ
โอ้ เผื่อใครที่สนใจตอนนี้เป็นไงต้องพิจารณาแล้วเหลือเหลือกี่เล่มต้องเก็บไว้ไหมอาจารย์เจ
ผมก็อยากเก็บไว้สักเล่มหนึ่งครับเพราะไม่อยากซื้อเองเหมือนกันของตัวเองยังไม่อยากซื้อเลย <laughs> ของตัวเองก็ยังไม่อยากซื้อรู้สึกเสียดายเงิน ไม่อยากซื้อก็เข้าห้องสมุด
อ่ะ อ่ามีแบบออนไลน์ไหม
มีออนไลน์ครับถ้าเป็นออนไลน์ถูกกว่าเยอะเลย
อ่า
ผมผมไปดูในราคา คือคือสั่งออนไลน์เนี่ยถ้าเป็นเล่มแบบนี้มันก็ในของไทยยังแพงยัง ห้าพัน กว่าบาทเนาะแต่ถ้าซื้อเป็นแบบเหมือน
อืม
พี ดี เอฟ อ่ะมันก็เป็น
อืม
ผมผมไปดูในเว็บของของที่อังกฤษของเราเลยมันประมาณสามสิบปอนด์
อืม ครับ
ตกพันกว่าบาท ถ้าเป็นแบบไม่ได้เป็นเล่มนะครับแต่ว่าสั่งออนไลน์ก็โหลดเข้าเครื่อง
อ๋อ ครับ อ๋อครับ อ่ะใครที่สนใจก็ อ่าดูข้อมูลได้นะครับผ่านทางเพจเว็บไซต์ไหนนะ
เอ่อ routledge dot com หรือ Taylor and Francis
ครับ ครับ
นี่ครับเว็บไซต์ตามที่อยู่นะครับ
ตรงไหนครับ
ข้างล่างนี่ครับผมชี้ลงมานะครับตรงหน้าข้างล่างด้านจอเดี๋ยวผมจะส่งให้พี่เพลินแล้วมันจะไปโผล่
มัน
ไม่เก็ตมุกเลย
<laughs> รู้อยู่
นี่ทำคอนเทนต์ออนไลน์
<laughs> รู้อยู่ ขอบคุณมากเลยวันนี้นะครับอาจารย์เจแล้วก็มีหนังสือตำราดีๆนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตมาสัมภาษณ์พูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนผู้ที่สนใจมาเรียนคณะรัฐศาสตร์จะเจอกับอาจารย์เจแล้วก็
ครับ
อาจารย์อีกหลายๆท่านอย่างแน่นอน
ครับ
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจิบกาแฟอีกแก้วหนึ่ง
ครับผม
ขอจิบด้วยได้ไหม
นี่นี่ได้ครับนี่ผมกินอีกแก้วหนึ่งน่าจะตาสวดเลยนะเนี่ย
ลาไปก่อนครับทุกท่าน
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์เจครับนี่คือดร
ครับสวัสดีครับ
Thanachate Wisaijorn นะครับ ลากันอยู่ตรงสัมภาษณ์กันอยู่ตรงหน้าร้านเลยนะครับอินทนินสาขามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ